สวัสดีครับ ช่อง THE MHADEAW นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณยอด Subscribe ยอดไลค์ยอดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ รวมถึงยอด donate ด้วยนะครับ วันนี้ Super God Gene ตอนที่ สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด กับตอนที่มีชื่อว่า โครงกระดูกนรก เมื่อวิสัยทัศน์ของฮันเซนกลับคืนมา ดวงตาของเขาก็มองเห็นภาพที่ไม่น่าดู กระดูกอยู่ทุกคนทุกแห่ง และพวกมันก็กองรวมกันก่อเป็นภูเขาเล็กๆ มันยากที่จะจินตนาการได้ว่ามีชีวิตมากมายขนาดไหนที่สูญเสียไปจากที่นี่ ผืนดินนั้นเต็มไปด้วยโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิต ท้องฟ้าเป็นสีเลือด และฝนก็ตกลงมาจากท้องฟ้าก็เป็นสีแดงเข้ม แม่น้ำสายหนึ่งไหลผ่านภูเขา และน้ำของมันก็เป็นสีแดงเช่นกัน ฮันเซนก้าวเข้าไปสู่โลกใหม่ที่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเลือด ฮันเซนกำลังยืนอยู่บนกองภูเขากระดูก เขามองเห็นว่าทั้งภูเขานั้นประกอบไปด้วยหัวกะโหลก ประตูโครงกระดูกนรกนั้นตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของภูเขา ราชินีจิ้งจอกยืนอยู่ถัดไปจากฮันเซนขณะที่ยังคงมีโซ่ล่ามคอและแขนขาของเธออยู่ ที่นี่ที่ไหนกันนะ ฮันเซนถามขณะที่มองไปรอบๆ ถ้าทั้งหมดนี้เป็นของจริง มันก็ยากที่จะจินตนาการได้ว่าสิ่งมีชีวิตมากมายขนาดไหนต้องถูกฆ่าถึงจะก่อตัวเป็นดินแดนที่พวกเขายืนอยู่ในตอนนี้ ราชินีจิ้งจอกตอบ ราชาโกรสโบนเป็นกัปตันของกองทัพซีเคร็ตบลัด เขานำกองทัพเซเคร็ตบลัดไล่ฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างในเส้นทางของเขา และในขณะเดียวกันเขาก็ยึดครองดินแดนมากมายในนามของเซเคร็ต สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนตายด้วยน้ำมือของพวกเขา กระดูกพวกนี้คือสิ่งที่เหลืออยู่ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ถูกฆ่าตายโดยราชาโกสโบน เอ่อ ทำไมกระดูกทั้งหมดถึงได้ถูกรวบรวมมาไว้ที่นี่ล่ะ ฮันเซนถาม มันเป็นอะไรที่สมเหตุสมผล ถ้าราชาโกสโบนใช้กระดูกของซีโนเจเนอิกเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเอง แต่การเอากระดูกทั้งหมดมาทิ้งเอาไว้ที่นี่ดูจะเป็นอะไรที่เสียของ ราชินีจิ้งจอกลูบผมของเธอและยิ้ม ราชาโกสโบนเป็นคนของเผ่าโบน ซึ่งที่นี่ก็คือไวท์โบนเฮล ถิ่นกำเนิดของเผ่าโบน เขาฝังศัตรูทั้งหมดเอาไว้ที่นี่ ก็เพื่อให้กำเนิดชาวโบนขึ้นมา แต่มันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาวางแผนเอาไว้ เพราะมันไม่มีเผ่าโบนเกิดขึ้นมาในที่นี้ แต่ แต่อะไร หานเซินถาม ราชนีจิ้งจอกมองหานเซินและถาม เจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับขุนพลที่มีชื่อเสียงด้านการทำลายเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ของตัวเองไหม หานเซินพยักหน้า เขาเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ราชนีจิ้งจอกมองภูเขากระดูกสีขาวโดยสีหน้าเย้ยหยัน เผ่าพันธุ์โบนนั่นเป็นแบบนั้น เมื่อนานมาแล้ว เผ่าโบนมีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่การวิวัฒนาการของเผ่าโบนเป็นอะไรที่นองไปด้วยเลือด โกรสโบนได้ฆ่าเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ทั้งหมดของเขา และการทำแบบนั้นก็ทำให้เขาได้กลายเป็นราชาของเผ่าโบนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา ความแข็งแกร่งของเขาทำให้เผ่าพันธุ์ของเขาได้กลายเป็นมหาอำนาจ แต่มันก็ทำลายพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อทุกอย่างจบลงแล้ว โกรสโบนก็เป็นเผ่าโบนเพียงคนเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ ที่สุดแล้วความโดดเดี่ยวก็ทำให้เขาแสวงหาวิธีที่จะทำให้กำเนิดเผ่าโบนคนอื่นขึ้นมา แต่ความพยายามของเขาไม่ประสบความสำเร็จ และการกระทำของเขาก็เป็นผลประโยชน์ต่อศัตรูของเขาซะมากกว่า หานเซินยังคงไม่เข้าใจ หลังจากนั้นราชนีจิ้งจอกก็พูดต่อ โกสโบนจำกัดขอบเขตของข้าเอาไว้ที่นี่ ข้าจึงไม่รู้ว่าโลกภายนอกเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากผ่านไปหลายล้านปี เขาก็ยังไม่กลับมา กระดูกในที่แห่งนี้ให้กำเนิดเผ่าพันธุ์โบนไม่ได้ พวกมันแค่ช่วยให้การเติบโตของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ขณะที่พูดราชินีจิ้งจอกก็ชี้ออกไปในระยะไกล เมื่อหันเซินหันไปเขาก็เห็นทิวเขาที่เรียงกันเหมือนกับดอกบัว ระหว่างภูเขากระดูกขาวพวกนี้มีสระโลหิตอยู่ สระนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่กินกระดูกเป็นอาหาร ซีโนเจเนอิกตัวนั้นมีขนาดค่อนข้างเล็ก และมันก็เป็นแค่ทายาทของไวเขาที่ถูกหลงลืมไปนานแล้ว มันเป็นหนึ่งในซีโนเจเนอิกที่ไร้ชื่อที่ขุนพลโกสโบนฆ่าและนำมาทิ้งเอาไว้ที่นี่ แต่ทว่าซีโนเจเนอิกตัวนั้นตั้งครรภ์อยู่และทารกก็รอดชีวิตมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่มีใครจะมีชีวิตอยู่ในไวท์โบนเฮลได้ แต่ทายาทของซีโนเจเนอิกตัวนั้นกลับทำได้ ความจริงแล้วมันกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ราชินีจิ้งจอกพูดเกี่ยวกับซีโนเจเนอิกตัวนั้น เธอก็ดูหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เธอถอนหายใจออกมา ฮ่า นี่ควรจะไม่เกี่ยวอะไรกับข้า แต่ซีโนเจเนอิกตัวนั้นกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และเหนือสิ่งอื่นใดมันรักความตาย ถ้ามันยังเติบโตต่อไป วันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นระดับเทพเจ้า และมันก็อาจจะหาทางออกจากไวท์โบนเฮลได้ในที่สุด ซึ่งเจ้าและข้าก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตแรกที่จะถูกมันฆ่าตาย ท่านหลอกข้ามาที่นี่เพื่อที่จะฆ่ามันอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้หานเซินเข้าใจแล้วว่าความต้องการของเธอคืออะไร ราชินีจิ้งจอกยิ้มให้กับหานเซิน ถ้าเจ้าไม่อยากจะฆ่ามัน เจ้าก็จะต้องอยู่ที่นี่กับข้าไปตลอดกาล พวกเราจะรอจนกระทั่งมันกลายเป็นระดับเทพเจ้า และหลังจากนั้นมันก็จะฆ่าพวกเราทั้งคู่ หานเซินจ้องมองเธออยู่ชั่วครู่ก่อนที่จะพูดขึ้นมา อะถ้าข้าเข้าใจไม่ผิด ท่านเป็นระดับเทพเจ้าไม่ใช่เหรอ ทำไมท่านไม่ฆ่ามันด้วยตัวเอง ด้วยระดับพลังของท่าน นั่นควรจะเป็นงานง่ายๆ ราชินีจิ้งจอกกรอกตาและยกแขนของเธอขึ้นเพื่อเขย่าโซ่ที่ล่ามข้อมือเธอเอาไว้ โกสโบนจับข้ามาขังเอาไว้ที่นี่เพื่อคอยเฝ้าดูไวท์โบนเฮลฟ์แทนเขา แต่เขาก็กังวลว่าข้าจะทำลายงานของเขา ดังนั้นเขาจึงได้จำกัดพลังของข้าเอาไว้ด้วยโซ่พวกนี้ มันจะทำงานเมื่อข้าเข้ามาในไวท์โบนเฮล ทำให้ข้าทำลายไม่ได้แม้แต่กระดูกชิ้นหนึ่ง หลังจากที่พูดอย่างนั้น ราชินีจิ้งจอกก็หยิบหัวกะโหลกหนึ่งขึ้นมาจากพื้น เธอแกว่งแขนของเธอเพื่อที่จะบดขยี้หัวกะโหลก แต่เมื่อเธอทำแบบนั้น โซ่ที่ล่ามเธออยู่ก็ปลดปล่อยหมอกหนาสีดำออกมา หมอกนั้นเข้ามาจับตัวของเธอเอาไว้ ราวกับมือสีดำและยกเธอขึ้นไปในอากาศ คอของราชินีจิ้งจอกดูใกล้จะหักเต็มที ร่างกายของเธอหย่อนอย่างหมดเรี่ยวแรง และหลังจากผ่านไปสักพัก หมอกสีดำก็หายไป เธอตกลงมาบนพื้นและไอออกมา อย่างที่เจ้าเห็น ข้าทำอะไรที่นี่ไม่ได้ ราชินีจิ้งจอกพูดหลังจากที่ลุกกลับขึ้นมา เจ้าและข้าติดอยู่ที่นี่ด้วยกัน ถ้าซีโนเจเนอิกตัวนั้นกลายเป็นระดับเทพ พวกเราก็จะหนีจากมันไปไม่ได้ การที่เจ้าฆ่ามันไม่ใช่แค่ช่วยเหลือข้า แต่มันจะช่วยตัวของเจ้าเองด้วย ฮันเซนเงียบไปสักครู่ ตอนนี้ความแข็งแกร่งของซีโนเจเนอิกตัวนั้นอยู่ที่ระดับไหน ราชินีจิ้งจอกดูเคร่งขรึมและนางบอกกับเขาว่า ข้าได้มองหาความช่วยเหลือมาตลอดหลายปี แต่มันก็มีสิ่งมีชีวิตไม่มากนักที่จะเข้ามาที่นี่ ในตอนที่มันเป็นแค่ทารก บารอนคนหนึ่งก็ฆ่ามันได้ แต่ในตอนนี้นะหรอ มันไปถึงระดับราชันเรียบร้อยแล้ว ซีโนเจเนอิกระดับราชัน ท่านคิดว่าข้าจะเพิ่งกลายเป็นเดยุค จะฆ่ามอนสเตอร์แบบนั้นได้อย่างนั้นหรอ ฮันเซนถาม ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าจะต้องทำให้ได้ นอกเสียจากเจ้าจะอยากตายไปพร้อมกับข้าจริงๆ ราชินีจิ้งจอกหัวเราะและตบไหล่ของเขา แต่อย่าได้กังวลไปเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ข้าจะหาหนุ่มที่น่ารักอย่างเจ้า ข้าไม่ได้เจตนาจะให้เจ้าต้องถูกฆ่าตาย นอกจากนั้นข้าก็จะหาทางที่จะช่วยเหลือเจ้า ตอนที่ สองพันสองร้อยสี่สิบแปด ชื่อตอนว่าสามไม้ ฮันเซนมองไปที่ราชินีโดยที่ไม่ได้พูดอะไร บอกตามตรงเขาไม่ได้เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอบอก ผู้คนมักพูดกันว่าผู้หญิงที่สวยนั้นชอบโกหกเก่ง และเมื่อดูจากความงดงามของเธอแล้ว เธอก็ต้องเป็นจอมโกหกอย่างไม่ต้องสงสัย ราชินีจิ้งจอกดูเหมือนว่าจะรู้ถึงความคิดของฮันเซน เธอพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าเจ้าไม่เชื่อข้า ทำไมเจ้าไม่รออยู่ที่นี่สักพัก เมื่อเจ้าได้เห็นซีโนเจเนอิกตัวนั้น เจ้าก็จะได้รู้ความจริง พวกเขาทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรอีก พวกเขานั่งอยู่บนยอดภูเขารวมกันในความเงียบ เธอซุกเข้าไปในอกของตัวเองและกอดมันด้วยแขนของเธอ ฝนตกปรอยๆลงบนผมของเธอ ดวงตาที่กระจ่างใสของเธอระยิบระยับอย่างน่าดึงดูด ถ้าผู้คนที่ไม่ได้รู้จักเธอ พวกเขาก็คงจะเชื่อว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ละเอียดอ่อนและอารมณ์อ่อนไหว จิ้งจอกเปลี่ยนร่างนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ พวกเขาดูเซ็กซี่และก็ไร้เดียงสาได้ทั้งคู่ ฮันเซนอัศจรรย์ในใจกับความสามารถของเธอ ด้วยการที่เธอสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตามใจชอบนั้น ทำให้คาดเดาอายุของเธอได้ค่อนข้างยาก ภายในไวส์โบนเฮลไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเลือดนั้นทำให้การชำระล้างดินแดนด้วยฝนปรอยๆอย่างไม่หยุด แต่หลังจากผ่านไปสักพัก มันก็กลายเป็นฝนที่ตกหนัก ราชินีจิ้งจอกนั่งอยู่บนยอดเขา และปล่อยให้ฝนตกลงมาใส่ตัวของเธอ แต่จริงๆแล้วไม่มีฝนหยดไหนที่สัมผัสตัวของเธอ ร่างกายของเธอถูกห่อหุ้มด้วยออร่าที่ดูศักดิ์สิทธิ์ เธอเป็นเหมือนกับเทพธิดาท่ามกลางกระดูกที่อาบเลือด มันเป็นภาพที่ดูงดงามอย่างน่าประหลาดใจ หานเซินเองก็ใช้พลังเพื่อป้องกันไม่ให้เม็ดฝนเข้ามาใกล้ เขานั่งอยู่ข้างๆราชินีจิ้งจอกและมองออกไปในดินแดนที่ถูกย้อมไปด้วยสีแดง ถึงแม้มันจะเป็นอะไรที่น่าประหลาด แต่หานเซินก็พบตัวเองประทับใจในภาพที่ได้เห็น ข้ายังไม่รู้จักชื่อของเจ้าเลย ราชินีจิ้งจอกพูดขึ้นมาเบาๆ ขณะที่มองหน้าของหานเซิน ซานมู่ หานเซินพูดอย่างไม่ลังเล เขาไม่ต้องการจะสร้างความสัมพันธ์อันดีกับคนที่ลึกลับอย่างราชินีจิ้งจอก มันเห็นได้ชัดว่าเธอมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและซับซ้อน ซึ่งการไปยุ่งเกี่ยวกับคนอย่างเธอมากไปกว่านี้มีแต่จะนำไปสู่ปัญหา ถ้าเธอออกไปจากที่นี่ได้จริงๆ หานเซินก็หวังว่าเธอจะไม่ตามเขาไป <laughs> ซานมู่เหรอ เป็นชื่อที่แย่อะไรขนาดนี้ ราชินีจิ้งจอกหัวเราะ ชื่อนั่นหมายความว่าสามไม้ใช่ไหม โห แค่หนึ่งไม้ก็น่าเบื่อพออยู่แล้ว เจ้ามีถึงสาม ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าเป็นคนที่น่าเบื่อแบบนี้ หานเซินหัวเราะ แต่เขาไม่ได้พูดอะไร จากประสบการณ์ของเขาไม่มีจิ้งจอกเปลี่ยนร่างคนไหนที่ไร้เดียงสา เศรษฐีมากมายที่แต่งงานกับผู้หญิงอย่างเธอ สุดท้ายแล้วจะสูญเสียบางสิ่งที่มีค่าไป เช่นเดียวกับเผ่าเดสทรอยเยอร์ ถ้าไม่ใช่เพราะจิ้งจอกเปลี่ยนร่าง พวกเขาก็คงจะไม่สูญเสียเดสทรอยเยอร์ไบเบิลไป และผู้หญิงสองคนที่ก่อคดีนั้นขึ้นมาก็เป็นเพียงแค่จิ้งจอกเปลี่ยนร่างระดับต่ำ ส่วนนี่เป็นเหมือนกับปรมาจารย์จิ้งจอก ถ้าหานเซินทำให้เธอโกรธ เขาก็อาจจะสูญเสียอะไรที่มากไปกว่าแค่ชุดชั้นในของเขา เมื่อดูจากท่าทางของเขา ราชินีจิ้งจอกเชื่อว่าหานเซินเป็นผู้ชายที่น่าเบื่อ เธอหลับตาและเงยหน้าขึ้นพร้อมกับปล่อยให้สายฝนสีแดงตกลงใบหน้าของเธอ มันเป็นภาพที่ดูสวยงามและถูกจัดวางอย่างมีศิลปะ หานเซินชื่นชม ราชินีจิ้งจอกที่สามารถเปลี่ยนสไตล์ได้ตามใจชอบ ไม่ว่าผู้ชายคนไหนก็มองหาบางสิ่งที่น่าดึงดูดจากคนอย่างเธอได้ ความน่ากลัวของเธอทำให้เขานึกถึงกู่ชิงเฉิง ขณะที่หานเซินกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้น จู่ๆราชินีจิ้งจอกก็ชี้ออกไปที่เทือกเขาที่คล้ายคลึงกับดอกบัวและพูด มันกำลังออกมา หานเซินมองออกไปในทิศทางที่เธอชี้ แต่ฝนที่กำลังตกหนักเกินไป จนแม่น้ำสีเลือดปรากฏขึ้นมาจากภูเขาดอกบัวและไหลออกมาราวกับน้ำตก หานเซินไม่ได้เห็นอะไร ขณะที่เขากำลังลังเลว่าจะเชื่อเธอดีไหม เขาก็ได้ยินเสียงร้องดังขึ้น บางสิ่งกำลังลงมาจากน้ำตกเลือด มอนสเตอร์ตัวนั้นออกมาจากภูเขาแล้วในตอนนี้ และมันก็กำลังตามแม่น้ำออกมา แต่มันก็ยังอยู่ไกลเกินไป และเลือดสายฝนก็บดบังวิสัยทัศน์ของหานเซิน เขามองเห็นตัวของมัน แต่ว่ามันเป็นแค่เบลอๆ เขาตั้งใจที่จะเรียกวิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงออกมา เพื่อมองดูมันได้อย่างดียิ่งขึ้น มันเป็นกิเลนสีแดง เกล็ดของมันเหมือนกับคริสตัลที่ถูกจุ่มเข้าไปในเลือด และเขาของกิเลนคู่ก็ดูเหมือนกับปะการังที่งอกออกมาจากหัวของมัน มอนสเตอร์ตัวนั้นไม่ได้ใหญ่โตเท่ากับขนาดของกระทิงที่โตเต็มวัย แต่มันดูดุร้ายขณะที่เดินออกมา ถึงแม้มันจะไม่ได้ปลดปล่อยพลังอะไรออกมา แต่หานเซินก็สัมผัสได้ว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน มันแตกต่างไปจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ และนอกจากพลังชีวิตของมันแล้ว มันมอบออร่าของความตายออกมาด้วย มันคือตัวอะไรอ่ะ หานเซินถามอย่างสงสัย ราชินีจิ้งจอกส่ายหัว โกสโบนนำทัพเซเครตบัตฆ่าสิ่งมีชีวิตนับพันล้านชีวิต นี่เป็นเพียงแค่ลูกของสิ่งมีชีวิตธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง ใครจะไปรู้ว่ามันคืออะไรกัน ถ้ามันเป็นแค่สมาชิกของเผ่าพันธุ์เล็กๆ และแม่ของมันก็เป็นแค่ไวท์เคาตัวหนึ่ง อย่างนั้นแล้วมันจะกลายเป็นระดับราชันได้ยังไง และถ้ามันถูกทิ้งเอาไว้ที่นี่เพื่อเติบโต วันหนึ่งมันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าได้ยังไงกัน หานเซินไม่เชื่อเรื่องที่เธอเล่า ราชินีจิ้งจอกขี้เกียจอธิบาย อีกเดี๋ยวเจ้าก็จะเข้าใจเรื่องนั้นเอง ราชินีจิ้งจอกไม่ได้พูดอะไรอีก ดังนั้นหานเซินจึงกลับไปมองที่มอนสเตอร์ตัวนั้น กิเลนโลหิตยังคงมาตามแม่น้ำ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ต้องการเข้ามาไกลกับประตูนรกหรือยุ่งกับหานเซิน หลังจากผ่านไปสักพัก ฝนก็หยุด ก้อนเมฆสีเลือดจางหายไป และเผยให้เห็นท้องฟ้าที่ดูสะอาดหมดจด หานเซินไม่เคยเห็นท้องฟ้าแบบนี้มาก่อน มันไม่มีทั้งพระจันทร์หรือดวงดาว ทั้งหมดที่มองเห็นมีเพียงแค่ความมืดมิดเท่านั้น ทันใดนั้นกิเลนโลหิตก็วิ่งขึ้นไปบนเนินของกระดูกขาว มันกรีดร้องด้วยเสียงที่ดังก้องราวกับเสียงของฟ้าร้อง และมันก็ทำแบบนั้นอยู่สักพัก หานเซินสังเกตเห็นบางสิ่งที่แปลก เจ้ากิเลนโลหิตกำลังเรืองแสงสีแดงออกมา ร่างกายสีแดงของมันดูเหมือนจะฝ่ามิติขณะที่เดินออกไป มันดูน่าสะพรึงกลัวอย่างมาก สิ่งมีชีวิตที่จิตใจอ่อนแอนั้นคงจะฉี่ราดถ้าพวกมันได้เห็นเจ้ากิเลน เมื่อกิเลนโลหิตปลดปล่อยพลังโลหิตของมัน ร่างกายของมันก็เปลี่ยนเป็นวังวนของเลือด กระดูกและแม่น้ำไวส์โบนเฮลเริ่มจะสั่นไหว กระดูกและแม่น้ำเลือดปลดปล่อยแสงสีเลือดออกมา และตรงเข้าไปหาวังวนเลือดของเจ้ากิเลน ทุกอย่างนั้นเคลื่อนไหวเพราะเจ้ากิเลนโลหิตนั่น มันเชื่อมต่อกับโลกใบนี้ราวกับเทพเจ้ากำลังขอเครื่องสังเวย เมื่อพลังของภูเขาและกระดูกและแม่น้ำเลือดไหลเข้าไปในร่างกายของมัน ร่างกายของกิเลนโลหิตก็ดูบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น มันเหมือนกับเป็นรูปปั้นคริสตัลสีแดงที่ดูน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณผู้แปลด้วยนะครับ NOVEL-LK ครับผม ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ